ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงเครื่องบินฝนเทียมขึ้นมาสองลำพร้อมกันเลยค่ะ แต่ต้นไม้เราบังมองไม่เห็น เขาจะผ่านมาให้เราตรงหน้านี้ไหมยังไม่รู้ ต้นไม้บังค่ะทุกคน ไปแล้ว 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 ไปทันไหมเนี่ย นั่นค่ะ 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 บินแล้ว ฝนเทียมสองลำนะคะ ฟ้ามืดมัว ได้ตกอีกแล้วค่ะ ดีใจจังเลย ไปไกลแล้ว ฟ้าทางตะวันออกไม่มีนะคะ ไม่มีฝน แต่บนหัวเราเนี่ยมืดครึ้มมาก คน นู่นไปไกลแล้ว ดีใจ วันนี้จะได้ฝนอีกแล้วมั้งเมื่อคืน หลังจากทำคลิปฝนเทียมเปาะแปะเปาะแปะ ปรากฏว่าเขาไม่ตกนะคะ จนค่ำ แล้วเขาก็ตกมาให้อย่างพอใจเลยค่ะ ตกแบบไม่หนัก แต่ว่าตกค่อนข้างนานก็พอให้ดินเปียก วันนี้สามีไปดูนาแล้ว ยังมีนาแปลงหนึ่งที่ไถไม่ลง มันแข็งมาก สามีจะไปดูว่าพอจะหว่านได้ไหมวันนี้ ลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้ฝนอีกไหม ที่หว่านไว้เป็นฝุ่นคลุ้งฝุ่นตลบนั้นก็จะงอกไหม โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม